บิงโกตวงมาแล้วอย่างละ 5 ลิตรนะคะ หรือ 5,000 ซีซี ถ้าอยากให้ปุ๋ยมีคุณภาพ work ใช้น้ำกรองหรือน้ำดื่มผสมนะคะ ค่าปุ๋ยจะได้ไม่เพี้ยนเยอะนะคะ แต่ก่อนบิงโกเคยใช้น้ำประปาธรรมดาแหละ แต่พอเอ๊ะเอามาเป็นน้ำกรองตู้น้ำดื่มมาผสมปุ๋ย ค่าปุ๋ยคงที่มากกว่า อันนี้ก็คือปลูกบ้านๆเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์วัดแบบบางคนที่ต้องมีเขาเรียกว่าตัววัด pH EC ถามว่าบิงโกเคยใช้ไหม เคยใช้ แต่ใช้วัดแล้วปวดหัว วัดแล้วมันปวดหัว เปลืองต้นทุน เราไม่ต้องใช้วัดก็ได้ เดี๋ยวเรามีตัวช่วยอันเป็นกระดาษสำหรับวัดค่าน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูขอกล่องวัดค่าน้ำอันนี้เวลาทุกคนสั่งปุ๋ยนะคะ เราสั่งมาอย่างละ 5 ลิตรนะ ถ้ารู้สึกว่าจะเห็นมีน้อยสุดก็คือปุ๋ยแห้งแบบ 1 ลิตรก็มีนะ ตามที่เขาขายแต่ 1 ลิตรรวมค่าจัดส่งอ่ะ 120 บาท แต่ถ้าสัก 5 ลิตรรวมค่าจัดส่ง 300 350 บาท ถ้าใครจะคิดว่าจะปลูกไปยาวๆซื้อ 5 ลิตรมาผสมเก็บไว้คุ้มกว่านะคะ คุ้มกว่า
ใช้น้ำกรองจะดีมาก น้ำดื่มเนี่ยนะ
โทรศัพท์
น้ำกรองตามตู้
เดี๋ยวจะเปียกไหม <laughs> เดี๋ยวไว้ตรงนี้ได้ไหม
หรือไม่ก็ผ่านการกรองนั่นนะแต่ที่พี่ใช้อะพี่จะใช้น้ำฝน คือพี่นึกว่าน้ำฝนมันจะมีคุณภาพ
ถามว่าทำไมถึงสอนให้เพาะเมล็ดก่อน เพราะว่าปุ๋ยเราต้องใช้หลังผักเราครบ 5 วันถูกไหม เราไม่ต้องรีบปรุงก่อนได้นะคะ ไม่มีตัววัด EC ไม่มีตัววัดค่าน้ำ อันนี้เขาเรียกว่า กระดาษลิตมัสเนาะ มีทั้งแบบเป็นจุดละเอียดจุด5นะคะ มีแบบนักเรียนใช้ ถามว่าตัวนี้เขาใช้ตามยังไง อุตสาหกรรมทำแชมพูทำสบู่ทำอาหารที่เกี่ยวกับน้ำเขาจะวัดค่าน้ำผสมอาหาร ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ 30-50 บาท ไม่เกินนี้นะคะ
เขาเรียกอะไรคะ
กระดาษลิตมัสค่ะ ร้านเครื่องเขียนค่ะ ร้านเครื่องเขียนมีขายตัวนี้ใน Lazada 100 เทส 80 บาท ค่าจัดส่งประมาณ 22 บาท ซื้อบ่อยเพราะพี่ เอาจริงๆบิงโกไม่เคยออกจากบริเวณร้านนี้ไปไหน ทุกอย่างที่ปลูกออนไลน์มาหมด จากเจ้าใหญ่เจ้าเล็กอยู่ที่นี่ตลอดนะคะ ยังไม่ได้จุ่มรุ่นนี้เป็นสีเหลือง นี่จุ่มค่าน้ำดื่มนะ น้ำดื่มตู้กรอง จุ่มลงไป ยกขึ้นมาเปลี่ยนสีเห็นไหม เปลี่ยนสี ในนี้เขาจะมีเลเวลบอกเทียบตาราง เห็นปะคะ เทียบตารางเหมาะสำหรับเราที่ปลูกกินบ้านเล็กๆ ไม่ได้ปลูกแบบ100กล่องนะ ไม่ต้องวัด เราไม่ได้ปลูกรางไม่ต้องวัด EC เนี่ย มีเลเวลวัดเลยค่ะ เห็นไหม ค่าจางลงมา นี่จะอยู่ที่7 7นิดๆ คือน้ำอันนี้มันจะ 6.8 นี่เห็นไหม ถ้าเข้มไป 9 คือน้ำเป็นด่าง น้ำปกติที่เหมาะกับการปลูกสลัดก็คือ 5.5 ถึง 6.5 ค่า pH นะคะ ค่า pH ปลูกน้ำ ไม่ว่าคุณจะใช้ประปา บาดาล หรือน้ำใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณวัดค่าที่เหมาะกับการปลูกผักสลัดและผักไทยทุกชนิด 5.5 ถึง 6.5 นะคะ ค่า pH นะคะ 5.5 ถึง 6.5 นะคะ เปลี่ยนสี เดี๋ยวทีนี้เรามาดูรุ่นตัวนี้
จดมั่วเลยพี่
ราคาสูงขึ้นมาหน่อย100 แผ่นประมาณรวมค่าจัดส่งประมาณ100ต้นๆเขาจะมีมาอย่างนี้แต่อันนี้มันมี
ได้ยินอะไรก็จดไป กระดาษอะไรนะ
กระดาษลิตมัส
แค่ตารางเป็นหลักไม่มีมันจะมี
ชิด
ลิต
แบบรุ่นบางรุ่นเป็นจุด2 จุด 5ก็มีนะคะมันจะแพงกว่านี้จุ่มลงไปเหมือนกันค่ะ แป๊บเดียวสัก15 วิ30 วิเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
ด่างลิตเหรอ
เปลี่ยนสีนะคะ
ลิ
ตารางเทียบ
ลิตมัดเหรอ
เลยเห็นไหม
ค่ะ
นี่นะคะอยู่ที่ประมาณ6เห็นไหม เทียบส่งไปเลย เห็นไหม ระวังเปียกลองดูถ่ายก็ได้ คุณจุ่ม อันนี้ร้านเครื่องเขียนมี อันนี้เหมาะสำหรับยังไงถ้าเราปลูกกล่องไซส์ขนาดเดียวกันทุกไซส์ใช่ป่ะเราจุ่มกล่องเดียวเรารู้แล้วค่าน้ำเราเท่าไหร่ถูกไหมน้ำเราเท่าไหร่นะคะเราวัดแค่เราไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าถามว่าตัววัดค่า pH EC อ่ะใช้ไป 3-4 เดือนเราจุ่มทุกวัน
ไหนดูไม่รู้เป็น
เดี๋ยวมันก็เพี้ยนต่อให้เครื่องราคา 7-8 พัน ใช้ไปไม่เกินปีคุณต้องซื้อใหม่
อืม
ถ้าคุณไม่ได้ปลูกเป็นแบบอุตสาหกรรมแบบ 10 ไร่แบบโรงเรือนล้านใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าจะปลูกให้สวย
ดูเป็นแถบ มันมีไหมอ่ะหกประมาณหก
มีไว้ก็ดีแต่ถามว่าอาจารย์เอกลักษณ์มีไหม
ประมาณ6
หก
เกินแล้วเนี่ย
มีทุกรุ่น
ประมาณ
เพราะว่า
แต่
6
มันมีเขียวนี่เยอะ
ไม่ใช้ ใช้แล้วปวดหัวเพราะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าบ้านเราใช้น้ำอะไรปลูกพอเราวัดครั้งเดียว
มันก็ ไม่ถึง7ประมาณ 6.5 ได้อะค่ะ น่าจะ 6.5
แล้วสมมติว่าเราใส่กล่องเราแล้วกล่องเราไซส์เดียวกันเราก็วัดเป็นหลักเรารู้แล้วว่าค่าน้ำเราเท่านี้เราควรจะใส่ปุ๋ยเท่านี้เท่านี้
อะไรกระดาษ PHO
นะคะเดี๋ยวเราวัดค่าน้ำเสร็จทีนี้ถ้าเราใช้น้ำประปาบ้านเรา 7.3 7.5 เราสามารถทำให้ค่าน้ำเราลดมาเป็นที่ปลูกผักสลัดพอเหมาะด้วยกรดไนตริกนะคะกรดไนตริกนะคะ
ไปซื้อตัววัด
กรดไนตริกหาซื้อได้ตาม Shopee ออนไลน์เหมือนกันค่ะแล้วก็ที่อาจารย์เอกลักษณ์มีขายแบบขายลิตรละ55 บาทนะคะ กรดไนตริกถามว่าใช้เพื่ออะไรปรับค่าน้ำให้กลายมาเป็นด่างน้อยนะคะกรดไนตริกนะคะเขาจะมีแต่ละเจ้าเขาจะมีระบุเลยว่าใส่กี่ซีซีแล้วน้ำจะลดเท่าไหร่อย่างเช่นของอาจารย์เอกลักษณ์นะคะใช้กับน้ำประปาเนี่ยใส่1ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะจากค่าน้ำเคย7เนี่ยมันก็จะลดลงมาเหลือประมาณ5มันจะ drop ลงมา ถามว่าถ้าค่าน้ำ
กรดไนตริกต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
8% จะเหมาะค่ะ
อ๋อ
เขาจะเจือจาง 8% แต่ถ้าเป็นกรดไนตริก 68 นั่นคือเท่ากับ
อ๋อผมใช้ 60กว่า
กรดกำมะถันคือคุณโดนก็คือเอาน้ำกรดไปสาดตัวอิจฉานั่นแหละค่ะตัวนั้นมันต้องมาเจือจางให้เป็น
เออ
8%
อ๋อ
มันจะแรงเกินไป
ใช่เปิดมาควันขึ้นเลย
โอ้
หกสิบอ่ะ
ระวังถ้าซื้อแบบ68มา
อ่าอ่า
นั่นแหละโอ้โดนมือ
นะ
ขาดเลยนะใครที่สั่งกรดไนตริกใครที่เห็นแล้วจะไปซื้อตามอย่าไปซื้อกรดไนตริก68มาใช้นะคะเราปลูกน้อยเอาที่เขียนว่า pH down ใน Lazada Shopee หรือว่าจะสั่งอาจารย์เอกลักษณ์เขาจะมีผสมเลยเขาเจือจางมาแล้ว pH down กรดไนตริกเจือจางอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ถ้าเขาเขียนว่ากรดไนตริกกรดกำมะถัน68ไม่แนะนำให้ใช้นั่นคือกรดไนตริกที่เป็นเขาเรียกว่าน้ำกรดนะตัวนั้นคือน้ำกรดนะคะโดนมือโดนภาชนะบุบสลายนะคะแรงนะคะ ปรับค่าน้ำบ้านใครเป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลก็คือน้ำที่อยู่ใต้ดินสูบขึ้นมาอยู่บนแท้งเป็นต่างจังหวัดนั่นก็ยังเรียกว่าประปาบาดาลถือว่ายังเป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลคืออะไรมีตะกอนมีขี้ปูนมีสารอาหารพวกธาตุเหล็กมากเกินไปเนี่ยค่า EC มันก็จะเยอะนะคะค่า EC ก็คือค่าปุ๋ยนะคะค่าปุ๋ยมันจะเยอะเยอะเกินไปก็เกินร่างเหมือนร่างกายคนเราค่ะได้สารอาหารเยอะเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ขาดสารอาหารถูกไหม
6%ใช่ไหมครับเจือจาง
อ่ะแปดค่ะ
กรดไนตริก
ใช้ได้ทั้งสองอันเนี้ยบิงโกใช้มา2 ปียังไม่หมด100 แผ่น
นะ
เพราะว่าวัดแค่เรารู้ว่าน้ำเราใส่กี่ลิตรใช่ไหมเราจุ่มกล่องเดียวเราก็รู้แล้วไนตริกเราใช้เจ้าประจำเราใส่ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าครั้งต่อไปเราจะใส่เท่าไหร่ต่อกล่องไซส์นี้ใช่ไหมมันก็จะได้ค่าเดิม
เออ
ได้
แล้วอย่างผมสั่ง60มานี่ผมเจือจางเองได้ยากไหม
ต้องเจือจางมันจะมีบอกไม่ยากค่ะก็
อ๋อ
เราต้องเอาน้ำเปล่าใส่ก่อนแล้วไนตริกใส่อย่าเอาไนตริกใส่ก่อนน้ำเปล่าเทไม่ได้นะระเบิด
อ๋อ อ๋อ
คุณต้องเอาน้ำเปล่าใส่แล้วเจือจางไนตริกมันจะมีสูตรบอกว่า
อ๋อ
เหมือนเราผสมแอลกอฮอล์มีสูตรบอกว่าน้ำ70แล้วใส่ไนตริก30คุณเดี๋ยวต้องไปเปิดสูตรเคมีมันจะมีตามลาซาด้าผลิตภัณฑ์
ฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
ถ้าเราจุ่มกระดาษแล้วเราเจอค่า pH มันสูงใช่ไหม
เราก็ปรับใช่
เราก็เอาไนตริกนี่มาใส่ในน้ำก่อน
ถูกต้องค่ะปรับ
ก่อนที่จะใส่ AB
ใช่เดี๋ยวเราจะอธิบายคือไนตริกเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าการปรับค่าน้ำก่อนทุกอย่างนะคะปรับก่อนใส่ปุ๋ยเนี่ยพอเราได้ค่าน้ำปกติแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยนะเราอยากได้อาสาสมัคร1
อ๋อ
คนค่ะ ใครดี ผมก็ได้นะอาสาสมัคร
อ๋อ
เวลาผสมแนะนำว่าให้ผสม
ต้องวัดค่า pH นึกว่าต้องมีแต่ไอ้กระดาษเนี่ย
ปุ๋ย A ก่อนนะคะทุกครั้งนะ
นึกว่าไม่ต้องจำเป็น เป็น
อย่างตัวนี้นะคะเป็นปุ๋ย A ของอาจารย์เอกลักษณ์นะเป็นปุ๋ย A ของอาจารย์เอกลักษณ์ใครไลฟ์สดเข้าไปในกลุ่มก็ได้นะคะไม่เป็นไร เนี่ยมันจะมีมา3ตัวธาตุเหล็กจะมีเหล็กเหลืองเขาเรียกเหล็กเหลืองนะตามคนทั่วไปเหล็กแดง โซเดียมฟอสเฟตนะคะตัวหลักเราเทค่ะเดี๋ยวเรากดเดี๋ยวพี่หลงขออีกอันนึงเราเวลาเนี่ยเขาจะมีเขียนมาเลยว่า A1 เราใส่ตาม step นะถ้าเขาไม่ได้ระบุ เราใส่ A1 ลงไปก่อน คนที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ไม่บัง คน เวลาเราผสมปุ๋ย AB ทุกครั้งนะคะ เราต้องให้สารละลายละลายทีละตัวให้เข้ากับน้ำก่อนนะเราไม่ใส่รวมกันทุกครั้งนะคะเราต้องผสมให้ละลายทีละตัวก่อนนะคะ
แล้วก็ไม่กลัวคือตัว เราอะ
ประมาณ คนรอบนึงประมาณใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะในการคนให้มันละลายละลายหน่อย อากาศมันเย็นจะละลายช้าหน่อยไม่หมด ถามว่าปุ๋ยเนี่ยแตกต่างกันไงแต่ละเจ้า ความเข้มข้นห่างกัน1กรัม2กรัมค่ะ ตามความเร่งโต ห่างกันนิดหน่อย
พี่ใส่เท่าไหร่อ่ะปุ๋ยเอง
ราคาก็ห่างกัน step ไม่เกินสมมุติว่า
ปุ๋ยเองพี่ใส่
หมายถึงว่า
10ลิตรละ 50บางคนก็60 บางคนก็ 40
เขาเตรียมน้ำมา5 ลิตรแล้วก็
ขึ้นอยู่กับคุณภาพเหมือนเราซื้ออาหารแหละใส่นมมากนมน้อยนะคะแต่ว่า
ไอ้ชุดนี้ชุดละลาย 5ลิตรอยู่แล้ว คือเราสั่ง 5ลิตรเราไม่ได้สั่งลิตรเดียว
บางทีของแพงก็ไม่ได้อร่อยเสมอไปเนาะ
ถ้าลิตรเดียวเป็นแบบเดียวกัน
เหมือนกันอันนี้ของแพงก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปสำหรับบางคนที่ว่า
อันนั้นไม่ถึงลิตรนะอันนั้น 600 กรัม 600 มิล
อันนี้คือชงเสร็จแล้วมันจะ
ใช่
เป็นความเข้มข้นประมาณนี้เนาะ
ทีนี้ ใช่ อันนี้คือเจ้าที่เขาอ่อนนะพี่ ทีนี้ เขาเขียนว่า A2 เราก็เติม A2 ไปนะละลายแล้วนะคะ เราเติม A2 แล้วคน
A1 ก็ใส่ครั้งที่หนึ่ง A2 ใส่ครั้งที่สอง
ตัวหลักๆคือเม็ดใหญ่เนี่ยมันจะละลายช้านะคะ
A3 ก็
ธาตุอาหารพวกนี้
เขาจะมีขายด้วยอันเนี้ย
นำเข้ามาจากเมืองนอกทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อตังค์มา
พวกธาตุเมืองไทยยังไม่มีเจ้าผลิต ส่วนใหญ่จะนำเข้ามาจากอเมริกา เนเธอร์แลนด์ สวีเดนนะคะ ประเทศที่เขาปลูกหลักๆ คือธาตุอาหารพวกนี้นะ
ใส่ทีเดียวที่เขาให้มาเลยใช่ไหมครับที่เขาแบ่ง
นี่คือตามสูตร
ผสม 5 ลิตรต่อครั้ง
ใช่ใช่3 ลิตรแล้วก็เขาจะให้มาเป็น step ตั้งแต่
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครปลูกเยอะก็สั่ง10 ลิตรนะคะ แต่ถ้าใครปลูกน้อยก็ซื้อน้ำทีละลิตรไป
เราทำทีละ5 ลิตรมันก็จะมี
นะคะ ละลายแล้วเราจะใส่ตัวที่3นะคะเขาเขียนมา A3 เราก็ใส่ลงไป เนี่ยธาตุเหล็กสีแดงคือทนค่า pH สูง สามารถปลูกในน้ำประปา น้ำบาดาลที่ 8.5 ขึ้นไปพอทนได้นะคะ ถามว่าทนคืออะไร ทนไม่ให้น้ำอุณหภูมิข้างในร้อนจัดนะคะคือทนค่า pH เขาเรียกว่าทนค่าน้ำสูง
มานั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะจะได้เห็น ตรงนี้ว่างๆเออขยับมาตรงนี้
เรียนทางนี้
อืม
ไม่เห็นก็ปุ๋ย
เอียงมานานแล้ว
เนี่ยประมาณ เราใส่1ตัวคนประมาณพักตัวละ5นาทีประมาณนั้นนะคะ
อืม
คือถ้าแรงมาก มันจะถามว่าหาภาชนะที่สูงกว่าหน่อยก็ได้นะคนให้มันละลายอ่ะทีนี้พอเราละลายแล้วเราพัก A ไว้ได้เลยอ่ะพี่หนุ่ม พัก A นะคะ ทีนี้ขออีกคนนึงมาแทนนะสลับกันทำมาเลยค่ะใครอยากทำมาเลย มาไหมมาเลยพี่ ปุ๋ย B นะคะ จะมีหลักๆประมาณ7ตัวB เนี่ย B นะจะมี7ตัวเขาจะเขียนมาเลย B1 B2 B3 นะคะ นี่ B1 มันเป็นธาตุอาหารนี่ค่ะตัวแม่สีตัวนี้แหละมันเป็นธาตุอาหารนะคะสำหรับเร่งอันนี้เป็นชุดสำหรับ5ลิตรมันก็จะเป็น
สีเขียว ทำออกมา ตัว B
เม็ดๆคล้ายๆเพชรหน่อยเราจะใส่ตัวนี้ละลายยากที่สุดนะคะ
ตัว B จะเป็นเขียว
เขาถึงให้เราใส่ตัวนี้ก่อนนะคะทุกเจ้าเลยจะละลายยากที่สุด ใส่ลงไปเลยทั้งถุงนะคะ คนเลยค่ะตัวนี้ต้องค่อยๆคนละลายช้ากว่าตัวอื่นนะ ค่อยๆคนแบบนี้ ประมาณตัวนี้จะนานสุดเพราะว่าแต่ถ้าไม่ละลายถามว่าทำไมเราใส่ไม่รวมทีเดียว ถ้าเรารวมทีเดียวแล้วเราคนสารละลายทุกอย่างไม่เข้ากันอ่ะ สารอาหารมันจะไม่ไปอยู่ในสูตรปุ๋ยนะ เวลาพืชดึงมาใช้มันจะไม่พอ เห็นไหม
ป้าเขาครอบครัวใหญ่
พี่ ไม่ต้องกลัวเจ็บพี่
อยาก
คนอย่างนี้นะคนไปทางเดียวกันนะคนไปทางเดียวกันให้น้ำวนอย่างนี้ค่ะเราจะละลายเร็วลุกมาดูก็ได้นะใครยังไม่เข้าใจลุกมาดู
เขากลัวกระเด็นนี่
คนไปในทางเดียวกันให้น้ำวนเป็นวงกลมมันจะละลายเร็วเห็นไหมเห็นไหมละลายเร็วกว่าตอนพี่ละคน <laughs> คนไม่วนเป็นวง เสร็จแล้วใส่ B2 ค่ะ เป็นผงเล็กๆ ถามว่าอันนี้เหมือนผงชูรสไหม ใช่ มันคือตัวนั้นแหละค่ะ สารต้นๆ สารพวกนี้มันก็จะสกัดมาจากมันเทศ มันสำปะหลังอะค่ะ ห้าม ถ้าเราไม่ได้เป็นตัวแทนนำเข้าห้ามขึ้นเครื่องนะคะ สารก่อให้เกิดการระเบิดโดนตำรวจจับที่สนามบินนะ ใครอยากไปเมืองนอกแล้วไปซื้อสารอาหารพวกนี้เอาเข้ามาเองนะ ผิดกฎหมายนะคะ
ปังยายปังทางนี้สิคะ
ทีนี้ตัวนั้นละลายช้าสุดตัวอื่นจะละลายเร็วแล้วเห็นไหม โอเค ตัวที่3ใส่ B3 นะคะ
ต้องแยกอะพี่ แยกกระป๋องแยกของ
เดี๋ยวป่านนี้เนี่ยกลุ่มจะโวยวายแล้ว
ที่ใช้อ่ะ
โวยวายว่าไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะ
เป็นต้องแยกตรงอันตรายถ้ามีใบเดียวต้องล้างก่อน
แยกดิ
ที่
ต้นทุนมันก็จะมีนี่แหละปุ๋ย
มันมีอัตราส่วนบอก
แต่ละเจ้าเขาก็จะมีสูตรของเขาอะค่ะ
อันนี้ทำไม่
ว่าฟาร์มไหนเขาก็ทดลองคิดค้นมาให้สูตรเหมาะกับ
เขาปรับสูตรเองได้ มันมีอัตราส่วน
การปลูกแต่อย่างของอาจารย์เอกลักษณ์อะเขาจะปรับให้เหมาะกับทุกผักแล้วก็ทุกพื้นที่ นะอย่างของลุงขาวนี่เขาก็จะปรับมา
5 ลิตรตกเท่าไหร่ครับพร้อมส่ง
ของอาจารย์เอกลักษณ์น่าจะประมาณ300 รวมค่าจัดส่งมันอยู่ที่พื้นที่ด้วยแต่เขาจะส่งเอกชนเป็นหลักค่าส่งประมาณ 50-70 บาท5 ลิตรอะจะหนักประมาณ
ผมเคยสั่งเจ้าไหนมา แต่ไม่ได้ ปลูกอันนี้ไม่โต แต่ไปปลูกที่
นี้
ต่างจังหวัดแม่น้ำบางกระไดโตดี ปลูกพร้
ถูกกว่าขวดเยอะนะครับ
มี
อมกัน
พูดถึง
ใช่เพราะถาม
ขอนแก่นมั้ง
ขวดละ 100มั้ง
ว่าทำไมถูก ค่าจัดส่งมันแพงค่ะน้ำหนักอ่ะเพราะว่าเวลาส่งของบ้านเราทุกอย่างค่าจัดส่งนี่ B4 นะ B4 มันจะเป็นธาตุตัวนี้สีเขียว
อากาศน้ำอะไร
ถามว่าทำไมมันมีสีเขียวสีฟ้าต่างกันก็คือมันคนละบริษัทแต่ถามว่ามันเหมือนกันไหมมันเหมือนกันแต่คนละบริษัทค่ะ
เราปลูกวิขีดกว่า ประมาณ
แต่ธาตุคนละบริษัท
4ต้นโลได้ 4ต้นโล5ต้นโล
ใส่ B5
ขีดกว่าขีดครึ่ง
อันนี้มันจะเป็นเม็ดเกล็ดๆคล้ายน้ำตาลเลยนะตัวเนี้ย
แต่ปลูกตอนหน้าหนาวนะ มันก็ไม่โต
เนี่ยอากาศชื้นจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราได้มาถ้าเรายังไม่ชงเลยต้องเก็บไว้ในที่แห้งๆนะ อันนี้แค่เมื่อกี้บิงโกหยิบออกมาตรงนี้ให้ดูใช่ไหมมันมีอากาศชื้นเนี่ยดูดิมันจะกลายเป็นน้ำแล้วปุ๋ย A นะ ถ้าทุกคนสังเกตเวลาชงได้สักพัก เปลี่ยนปฏิกิริยากลายเป็นน้ำเย็นนะคะอาจจะดูได้นะ เดี๋ยวจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมถังเย็นกลายเป็นน้ำเย็นนะคะ พอธาตุอาหารตัวนี้นะคะ กลายเป็นน้ำเย็นนะ เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะชงไปทำไมมีไอเย็นออกมา เดี๋ยวจะตกใจคนมันไม่เคยจะตกใจ เอาพี่เขาโทรมาหาอาจารย์ปุ๋ยมันเป็นควันออกมา เดี๋ยวเย็นจะบีเนี่ยเย็นหมด
ดีที่สารอาหารเยอะ
ใช่ค่ะ แต่หลักๆปุ๋ย AB ถ้าให้รวมสารอาหารจะมี 11 ตัวนะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะ แต่หลักๆจะมี 11 ตัว แต่อันนี้อาจารย์จะมี 10 เพราะว่าอาจารย์ใช้ บางคนบอกว่ามี 11 คืออะไร เขาจะใส่แบบเร่งรากระเบิดรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกลุ่มเห็นไหมจะมีขาย 3D 3D ปุ๋ย 3D ปุ๋ย 4G ถามว่ามันคือปุ๋ยอะไร มันคือปุ๋ย AB แต่ว่าเขาตั้งชื่อเพราะอะไร เพิ่ม signature ให้ตัวเอง <laughs> เป็นเจ้าของปุ๋ย แต่ปุ๋ย AB ก็คือปุ๋ย AB นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคนขายจะไปตั้งเป็นอะไร ซึ่งพอมีการแข่งขันทางธุรกิจก็ไปตั้ง แต่จริงๆมันก็คือปุ๋ย AB ค่ะ แค่ไปตั้งให้เป็นแบรนด์ตัวเอง ปุ๋ย AB 4G 5G แล้วเวลาคนถามก็เลยบอกว่ามันคือปุ๋ย 4G มันคือปุ๋ย AB นี่แหละนะคะ ตัวนี้มันจะคล้ายๆนมผงนะ เล็กๆนะคะ เก็บให้พ้นมือเด็กนะคะ ทุกคนน้ำแบบนี้เหมือนกันใครมีลูกเล็ก เก็บไว้ให้พ้นมือเด็กนะ มันสีสันสวยงามนะคะ นะเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กด้วย
นั่นน้องไม่คิด
มีลูกเล็กแล้ว
ยืด
โตแล้ว
แต่ว่าเด็กสัก5 ขวบสามารถร่วมปลูกผักได้แล้วนะคะ
ขวบกับ 12 อ๋อ
หลายๆคนเขาปลูกเป็นครอบครัว5 ขวบก็ทำได้แล้วแค่อยู่ในความดูแลของเราเท่านั้นเอง
นี่ก็เป็นน้องขวบแล้ว
แล้วมันก็เป็นกิจกรรมครอบครัว อ่ะทีเนี้ย B จะละลายช้านะคะ เราต้องคนนานกว่า A หน่อย จะละลายช้าจะเย็นอ่ะ จะจับไหม เห็นไหม ดูจับได้ มันจะมีไอ้น้ำออกมาเลยนี่เห็นไหม
เย็น
เย็นเหรอ
เย็น
ยกไปให้จับก็ได้นะ มีใครอยากดูไหมว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมมีไอ้น้ำเหมือนน้ำแช่ตู้เย็นเลยเห็นไหม ปุ๋ย B จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูมาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะลูก จะเปลี่ยนปฏิกิริยา
ห้องน้ำหก
แม่บอกทางไปห้องน้ำหมดเลย
นี่เป็นไปกับโต๊ะ
นี่แล้วเสร็จแล้ว เวลาเราผสมแล้วทุกครั้งทำไมถึงให้ผสม B ก่อนให้ A ก่อนเพราะ B ละลายช้ากว่าจะละลาย พอเราผสม A เสร็จ เราก็เตรียมภาชนะมากรอกเก็บไว้ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกสามารถใช้ได้ จะเป็นแกลลอนแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือแกลลอนเหลือใช้นะคะ นี่ แกลลอนอันนี้นี่เหลือใช้
นาปลูกฟักใส่เหมือนนะ
หามาค่ะไม่ต้องซื้อหาฟรีก่อนที่บ้านเราใช้อะไรเราก็เก็บตัวนั้นมาขวดน้ำกรอกได้เก็บไว้
ฟักเลย
1.5 ก็เก็บได้กรอกไว้ให้มันเสมอกันนะคะ ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่เป็นบีกเกอร์เป็นลิตรนะคะ เราก็ตวงเป็นลิตรเก็บไว้เราจะได้รู้อัตราส่วนว่าขวดนี้คู่ขวดนี้นะเวลาเราไปใช้จะได้เสมอกัน
ก็ไม่ใช่ขับไปใช่ไปในนั้น
นะ
แล้วหนูรู้ว่า
อืม
อ่ะละลายแล้ว เก็บไว้ได้1 ปีพ้นแสงนะคะปุ๋ย AB อย่างน้อย1 ปีแต่ไม่ควรเกิน6 เดือนบิงโกแนะนำนะเก็บไว้ได้นาน1 ปีแต่ไม่ควรแนะนำว่า6 เดือนดีที่สุดถ้าอย่างใครปลูกน้อยอย่างบิงโกเนี่ยรอบหนึ่งปลูกรอบหนึ่ง5 ลิตรได้ประมาณ 500-600 ต้นประมาณ 5-60 กล่องก็จะหมด แต่อย่างคนที่ปลูกน้อยๆก็แนะนำว่า ให้เก็บไม่เกิน6 เดือน จะได้คุณภาพดีหน่อยนะคะ มันจะพออยู่นานมันจะตกตะกอนเราเขย่าก่อนใช้เราต้องเอามาเขย่าเสร็จแล้วหาภาชนะมากรอกเก็บไว้เดี๋ยวอันนี้ให้ผู้ช่วยกรอก ทีนี้พอเราเติมปุ๋ย เราจะไปเติมปุ๋ยต้นกล้าสมมุติว่า
ขอถามนิดนึงว่าปุ๋ยที่เราเอาออกมาใช้แล้วเนี่ยไม่สามารถเก็บแบ่งครึ่งได้ใช่ไหมคะ
ที่ผสมน้ำแล้วหรือยังไงคะ
ยังไม่ผสม
ใช้ไม่ได้ค่ะเวลาเราละลายน้ำเนี่ยเนี่ยเป็นคำถามที่ดีลิมโกมีคนเข้าใจผิดสั่งมา5 ลิตรเททีละหน่อยเอง
อ่าเททีละหน่อยเอออย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้นะคะ ปุ๋ยที่เขาให้มาเป็นเซตเขาตวงมาเป็นอัตราเซตแล้ว5 ลิตร3 ลิตร10 ลิตรนะผสมไว้เป็นแม่ปุ๋ยอย่างนี้เขาเรียกว่าแม่ปุ๋ยน้ำ
เข้าใจป่ะ
AB
เข้าใจไหม
อย่างนั้นคือเรียกว่าแม่ปุ๋ยแบบแห้งพอเรามาผสมน้ำแล้วเราต้องเทให้หมดตามอัตราซึ่งมันจะมีไว้ในคลิปกับในไลฟ์ในช่องนะที่เคยบอกไปแล้วว่า
ลิตรหนึ่งก็คือผสมหมด ต้องให้หมด แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตวงอีกทีหนึ่งใส่สลิงใส่อะไรตวง
ต้องผสมทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะ นะคะต้องผสมทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเราได้ปุ๋ยแล้วเก็บปุ๋ยแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปเติมปุ๋ยให้ต้นกล้าทำยังไงนะ
ไม่รู้
ไม่ได้กล่องไม่ได้กล่องเดียว